ต่อไปดูซิเราจะได้เป็นอะไรนะครับปลูกขึ้นมาอู้ได้ของดีเลยนี่หว่าได้ End City เลยครับผม เอาผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปที่เลิฟเกม minecraft นะครับผมก็วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับเพราะว่าสภาพไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับผมพอดีหน้าตาแย่ครับก็เลยไม่อยากเปิดเท่าไหร่วันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กับ minecraft challenge นะผมซึ่ง minecraft challenge ในวันนี้นะครับผมเราสามารถปลูก dungeon ได้ครับจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับผมก็คือการที่เราปลูกข้าวนะครับคือเอาเมล็ด seed เนี่ยวางแล้วแบบปลูกข้าวขึ้นมาเนี่ยมันจะโตออกมาเป็น dungeon นั่นเองนะครับคือเราไม่ได้คือเราปลูกข้าวไม่ได้ข้าวว่างั้นแหละปลูกข้าวแล้วได้ dungeon นะครับทีนี้ถ้าเราเจอหมู่บ้านนี่ก็อาจจะดีก็ได้นะแต่ถ้าไม่เจอเราก็จะนี่ครับผมฟาร์ม skeleton ครับเอากระดูกมันมาปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็จะปั๊ม dungeon ได้แล้วนะฮะอย่างแรกก็อุปกรณ์หินน่าจะต้องมาก่อนแล้วคุณผู้ชมแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ sub ผมนะผมครบ 500,000 นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีใจนะแต่ว่าดีใจไม่สุดถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าผมเคยผ่านจุดๆนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับช่องเก่าเนี่ยผมคนติดตามอยู่ 600,000 กว่านะครับถ้าจำไม่ผิดก่อนที่มันจะบินอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือแบบเคยผ่านจุดๆนั้นมาแล้วนะครับแต่ก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนะเพราะว่าพยายามช่องใหม่นี่ก็พยายามมาเยอะเหมือนกันนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปต่อไปเพื่อคุณผู้ชมนะครับผมคือแบบพอลงคลิปไปแล้วแบบคนแย่งกันแบบรีบเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบดีใจมากเลยนะแบบเอ้ยคนอยากเข้ามาดูคลิปเราอะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอัดตอนกลางคืนนะมันมีเสียงแมงอะไรพวกนี้ด้วยแบบ <laughs> ไม่รู้มันจะเข้าในคลิปหรือเปล่า ถ้ามันมีเสียงแบบรบกวนเข้าในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมแบบฟาร์มแร่ไว้คร่าวๆก่อนละกันเพราะว่าแบบเผื่อนะฮะทำอุปกรณ์เหล็กอะไรไว้ก่อนโหผมเจอเป็นเหมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะฟาร์มแร่ได้ประมาณนึงเลยครับขุด gravel เก็บไว้สักหน่อยละกันนะครับผมเผื่อทำ flint อะไรอย่างงี้โอเคตอนนี้ผมขุดแร่มาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปละเราจะลองไปตามหาหมู่บ้านกันดูนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมว่าหมู่บ้านมันน่าจะอยู่แบบฝั่งนี้นะ biome ฝั่งนั้นเป็น swampland ซึ่งมันไม่น่ามีหมู่บ้านอยู่แล้วครับโอเคคุณผู้ชมหลังจากวิ่งมาสักพักนะครับผมก็เจอกับโอ้โหเป็นประตูมิติที่ใหญ่โคตรนะครับผมไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลยอะแล้วก็เหมือนจะเจอหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วนะเนี่ยมีของอะไรให้เราหรือเปล่านะไหนกล่องอยู่นี่ครับผมมีขวานนะครับแล้วก็มี flint and steel นะครับเดี๋ยวเซ็กอะไรอ๋อคือตอนที่ผมลองทดลองเล่นไว้คุณผู้ชม plugin นี้เนี่ยมันจะขึ้นเซ็กอะไรก็ไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจวิธีแก้เหมือนกันนะครับคือแบบสมมติเวลาผมปลูก dungeon เงี้ยมันก็จะขึ้นเซ็กอะไรอย่างเงี้ยเลยเอ้ยแสดงว่ามันขึ้นแบบนี้คือมันมี dungeon เกิดขึ้นมาแล้วเหรอเฮ้ยขึ้นรัวๆเลยว่ะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย นี่ข้าวโตแล้วนะครับผมแต่ที่เราต้องการคือการแบบว่าเอา bone meal มาเร่งปลูกข้าวอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะรำคาญเดี๋ยวผมปิดแชทด้วย <laughs> มันดูน่ารำคาญนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นแบบนี้นะแต่อันนี้เนี่ยคือผมไปซื้อของเขามานะครับผมไปซื้อ plugin เขามาเล่นนะโอเคเดี๋ยวเราเอาตรงนี้เป็นอาหารเราดีกว่าปนครับผมปนข้าวฮะ ส่วนตอนแรกผมคิดว่าแบบไอ้ข้าวที่มันโตเนี่ยมันจะกลายเป็น dungeon แต่ว่าเราปลูกเองเอาก็ได้ครับปล่อยหมู่บ้านนี้ไว้ละกันแต่ว่ามันไม่มีร้าน blacksmith หรออยากปล้นหน่อยเอ้ยตรงนี้มีปล้นข้าวครับปล้นข้าวเราจะได้ไม่ต้องหิวโอเคไหนลองปล้นร้านนี้สิ มีโต๊ะนี้ครับผมเป็นโต๊ะเอ้ย ผมใช้นี้ขุดได้ปะเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจอ๋อมันใช้ขวานขุดนี่หว่าเผื่อได้ตีบวกเป็น netherite นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตีบวกก็ได้มั้งตอนนี้หิวแล้วเป็นว่าเดี๋ยวเรามา craft ขนมปังกันดีกว่านี่อย่างเยอะครับผมปล้นขนมปังมาได้อย่างเยอะแจ่มครับผมแจ่มแมวเดี๋ยวผมฆ่าเวลาในการรอเป็นตอนกลางคืนเนี่ยโดยการลงเหมืองดีกว่าฮะตรงนี้อุดไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมเรื่องเตาเผานะครับผมแบบไปนั่งอ่านเมนต์มาแล้วคือผมเนี่ยเพิ่งมาทำความรู้จักแบบ item ใหม่ๆไงทีนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ blast furnace เนี่ยมันเอาไว้แบบเผาแร่ให้มันเร็วนะครับส่วนถ้าอยากเผาอาหารเร็วเนี่ยมันจะเป็นอีกเตาเผาหนึ่งนะเหมือนจะเป็นอันนี้ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ smoker ใช่ป่าวะน่าจะใช่นะแต่ผมยังไม่มีเนื้อสัตว์นี่หว่าส่วนนี้ผมก็เผาแร่ไปครับผมเดี๋ยวเราไอ้นี่ดีกว่าทำเป็นเตาเผาแบบเตาเผาแบบรวดเร็วนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ของน่าจะพร้อมแล้วนะครับเรามา craft กันเลย วางแบบนี้แบบนี้แล้วก็เตาเผาโอเคได้ blast furnace แล้วฮะพอดีอยากเผาแร่ให้มันเร็วๆนะครับก็เลยจัดเป็นเตาเผานี้เลยละกันทีนี้ผมจะทำเกราะใส่ตรงตัวซะหน่อยละกันเนาะแล้วผมจะทำขวานเหล็กนะครับไล่ฆ่า skeleton บอกเลยวันนี้ต้องได้กระดูกมาสัก100 ชิ้นครับ <laughs> หยอกๆน่าจะเกินไปนะตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับถึงเวลาฟาร์มแล้วพอดีโอเคเผาเสร็จแล้วคุณผู้ชมเราไปลุยกันเลยดีกว่าไหน skeleton อยู่ไหนอุ้ยตรงนั้น Enderman โคตรเยอะเลยครับเวลาที่ไม่ต้องการนี่มีเยอะจริงวันนี้อยากบวก skeleton ว่ะแต่แบบลืมทำเกราะฮะแป๊บนึงเราควรมีเกราะซะหน่อยนะปึ๊บใส่ตรงตัวก็ยังดีครับผม มา skeleton ขอกระดูก เอากระดูกมาเพื่อนขอกระดูกนายหน่อยขอกระดูกหน่อย โอเคครับผู้ชมหลังจากที่ผมสังหารหมู่ skeleton ไปนะครับก็ได้กระดูกมา21อันนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะไม่เลวครับไม่เลวทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ challenge นี้มาผมจะทำเป็นที่พรวนดินทีนี้แล้วผมของจริงมันเริ่มหลังจากนี้แต่ว่าตัวนี้หมั่นไส้ว่ะขอทีนึงแล้วเราจะปลูกข้าวกันนะคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่การปลูกข้าวธรรมดานี่สิเอาเป็นว่าตรงนี้เลยละกันเนาะ มาเดี๋ยวผมลองปลูกให้ดูครับวางข้าวใช่ไหมปลูกให้มันเต็มขั้นครับ ทีนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นบ้านเอสกิโมนะฮะซึ่งเราไม่ต้องการนะครับเอาเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวผมฟาร์มเมล็ดก่อน ของที่จำเป็นใน challenge นี้เลยก็คือเมล็ด seed นะครับเพราะว่าเราต้องปลูก dungeon นั่นเองโอเคคุณผู้ชมได้มา17นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะมาต่อไปดูซิเราจะได้เป็นอะไรนะครับปลูกขึ้นมาโอ้ได้ของดีเลยนี่หว่า ได้ End City เลยครับผมจังหวะนี้มันไม่ได้แล้วเราต้องขึ้นไปปลูกครับไหนดูเด้มีอะไรเอามาให้หมดมันจะต้องมีของดีให้เราแน่นอนฮะแต่ว่า dungeon ใน plugin นี้เนี่ยก็คือมันจะไม่ก็คือสิ่งมีชีวิตจะไม่เกิดนะครับผมเราก็จะฟาร์มของได้อย่างเดียวนะโอเคครับผมหลังจากขึ้นมาอย่างยากลำบากนะครับต้องได้ของดีลงไหมมีของเหล็กนะครับใส่ protection ไปก่อนได้อยู่นะเนี่ย <laughs> ดีอยู่นะเนี่ยแล้วก็มีกล่อง Ender Chest นะครับซึ่งเก็บไว้ก่อนแล้วกันขุดก็ไม่ได้ผมไม่มีที่ขุดเหล็กนะฮะโอเคคุณผู้ชมขึ้นมาบนสุดของฝั่งนี้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราไปลุยอันต่อไปเลยโอเคครับคุณผู้ชมเราโดดจากตรงนี้น่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็เจาะเข้ามาเลยครับผม มีอะไรครับโอ้โหกางเกงเพชรครับผมจังหวะนี้มันของดีนี่ว่าเอาทองมาครับเดี๋ยวไปแลกกับ piglin โอเคโอ้โหดาบ ดูดาบดิสิไม่เก็บไม่ได้แล้วนะที่ขุดด้วยครับโอ้โหนี่มันจะของ OP เกินไปแล้วรู้สึกมีความสุขนะฮะเอาหินนี้เก็บโหรองเท้านี้อย่างดีเลยอะแลกเปลี่ยนกับอันนี้ใส่ไปเลยครับผมโหตอนนี้ของเราดีเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมผมไม่คิดว่าจะได้ของดีมาเร็วขนาดนี้เนี่ยเอ้ยตรงนั้นไกลๆเหมือนจะมีเรือด้วยนะเราไปดีป่าวะโอเคคุณผู้ชมผมขุดบล็อกมาประมาณนึงนะเดี๋ยวเราลองต่อไปดูดีกว่าไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ โอเคคุณผู้ชมเหลืออีกนิดเดียวเองอะผมเอาไม้ต่อได้ป่าวะจังหวะนี้ไม้น่าจะไปถึงอยู่นะไหนๆก็มาแล้วครับเราจะพลาดไม่ได้นะ มาแล้วคุณผู้ชมถึงพอดีเลยฮะต้องได้ของดีแล้วแหละนี่อ่ะเอายามาก่อนเลยครับผมยานี่น่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะแหละแล้วก็กล่อง2อันนี้ครับ ดูดาบโอ้โหเห็นแล้วแบบมันสุดยอดจริงเลยว่ะเก็บมาเลยอันนี้เก็บมาเลยนะโอ้โหกางเกงขาดไปพอดีครับอันนี้ดาบนี้อันนี้เก็บไว้ตี skeleton แล้วกันส่วน pickaxe อันนี้ก็เก็บมาเผื่อนะครับดาบอันนี้ไม่จำเป็นนะผมเพราะฉะนั้นผมไม่เอาแล้วกันส่วนตรงนี้ที่มันไม่มีelytra นะครับเพราะว่าไอ้กรอบรูปนี้เนี่ยมันเหมือนมันจะเป็น entity ใช่ไหมทีนี้เนี่ย plugin อันเนี้ยมันไม่สร้างแบบ entity ขึ้นมามันก็เลยแบบว่าไม่ได้ elytra นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้ก็ของดีแล้วผมจะหาทางลงนะฮะตรงนี้ลงได้หรือเปล่าเฮ้ยเหมือนตรงนี้จะได้นะ <laughs> ต้องเล็งดีๆนึงกระโดดเลยครับผมขอให้ลงน้ำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ลงน้ำคุณผู้ชมมันเหลื่อมไปนิดนึงนะฮะโอเคไม่เป็นไรมันไม่ไกลเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปก็ได้โอเคคุณผู้ชมเราถึงหมู่บ้านแล้วนะครับเอ้ยตรงนี้มันน่าจะโตเป็นไอ้นี่แน่เลยหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็คือ plugin นี้เหมือนกันนะ <laughs> มันโตเป็นหมู่บ้านอ่ะน่าจะเป็นข้าวที่แบบเราปลูกวางทิ้งไว้นะครับตอนแรกแต่ก่อนอื่นไปเก็บของก่อนครับผมโอ้โหลงพลาดไปได้นะฮะนี่ไงเศษซากของของเรานะครับโอ้โหมาเก็บให้หมดอย่าให้เหลือตอนนี้นี่คือแบบของฟูเหมือนกันนะเดี๋ยวได้เวลาไล่ล่าตอนกลางคืนครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเคลียร์ของกันดีกว่าเพราะของมันเยอะนะครับต้องแบบจัดการของอะไรนิดหน่อยนี่ไงเอานี้เป็นบ้านเลยเอาเป็นทางนี้ทางเข้าเลยละกันเนาะนี่มีกล่องพอดีครับผมกะว่าจะเอา2ดาบนี้เนี่ยตีบวกเข้าด้วยกันนะครับผมน่าจะได้ option ที่สุดยอดเลยส่วนดาบนี้เอาเป็นว่าผมจะเก็บดาบนี้ไว้แบบไม่เอามาใช้แต่ว่า Smite V เนี่ยผมจะมาล่าพวกแบบ skeleton นะครับมันน่าจะได้ผลดีอยู่ส่วน R นี่ก็ไม่น่าได้ใช้ครับธนูก็เก็บไว้ก่อนโอเคคุณผู้ชมถึงเวลาล่า skeleton แล้วครับผมต้องการนะ bone meal มากกว่านี้ฮะไหน skeleton ขอลองความแรงหน่อยเดฟืบ มาทีเดียวตายครับผมบอกเลยน่าจะล่ามันอยู่ แต่พูดถึงเป็นภาพที่แบบเท่มากเลยนะคือแบบมี End City บนโลกปกตินะครับ <laughs> เป็นเลยที่สุดยอดไปเลยแต่พูดถึง bone meal ก็เยอะแล้วเหมือนกันเนาะเอาไปว่าประมาณนี้ก่อนละกันทีนี้เราจะฟาร์มต่อครับผมเพราะว่าเราต้องการของที่ดีเพิ่มนั่นเองนะฮะดูซิเราจะได้อะไรถ้าได้ TNT ก็ทำ damage ได้เยอะเหมือนกันนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา TNT แรงมากฮะโอเคผมจะปลูกตรงนี้นะครับอันนี้จะได้อะไรนะฟืบเป็นบ้านเอสกิโมนะครับต่อไปครับผมโอ้นี่มัน stronghold นี่ว่ะเดี๋ยวเจอ stronghold แบบไม่ต้องตามหาเลยฮะ <laughs> โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกในซีรีส์ challenge เราเลยฮะที่แบบไม่จำเป็นต้องตามหา stronghold อีกต่อไปเพราะมันอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไปฟาร์มของต่อดีกว่านี่ตรงนี้ครับผมเป็นสิ่งที่เราปลูกทิ้งไว้นะฮะไหนขอดูหน่อยมีบ้าน blacksmith พอดีเลยนะครับไหนดูนี่ได้อะไรได้ของกินนิดๆหน่อยๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไม้เพิ่มนิดนึงนะเพราะว่าไม้เราใช้ไปหมดแล้วเราปลูกต่อบนนี้เลยละกันนะครับ ดูซิอันนี้จะได้ dungeon อะไร ปึ๊บโอ้โห End City อีกแล้วนะฮะก็มาดิครับทำการเจาะเข้าไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ขอปล้นของหน่อยนะ End City ไหนดูดิกล่องตรงนี้จะได้อะไรนะครับมาตรงนี้ครับผมฟึบได้หมวกซึ่ง ดีกว่าเดิมไหมอะเท่าเดิมนี่หว่าแต่ว่าอาจจะตีบวกรวมกันได้อยู่นะส่วนทองนี่ก็เก็บไว้เลยครับเหล็กด้วยละกันส่วนยาฮิวนี่เก็บไว้ด้วยว่ะผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้แน่เลยต่อไปก็ตรงนี้นะครับผมขึ้นมาขุดเลยละกันง่ายดีอ่ะได้อะไรครับรองเท้านี้เหมือนกันเลยแล้วเนี่ยอู้ยกางเกงส่วนใหญ่จะได้ option เดียวกันเลยเนี่ยแต่เก็บแร่มาก่อนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าถ้าไปตีบวกรวมกันมันเสียแบบเสียหายหลายแสนแค่ไหนไงแต่ที่ขุดอันนี้ดีครับเก็บมาก่อนอุ้ยแต่แบบอย่างเท่มี stronghold ตรงนี้แล้วครั้งนี้ก็ไม่ต้องทะเลาะกับการตามหา Ender Pearl อะไรแล้วฮะสบายสบายเอ้ยไม่ดิต้องหาเนี่ยว่ะแต่แค่แบบหาให้พอจำนวนที่จะวางนะครับก็ต้องไปแลกกับ piglin อยู่ดีเนาะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้มันโตมาเป็นเรือนี่หว่าอย่างเฟี้ยวอ่ะมีอะไรไหมครับมีข้าวซึ่งไม่จำเป็นเท่าไหร่เหล็กไม่ค่อยมีเลยว่ะคุณผู้ชมลงเหมืองแป๊บโอ้นี่ไงเหมืองใหญ่ครับผมขอเวลาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะโอ้โหเจอเลวีนะผมแล้วมันใหญ่มากๆนะครับ <laughs> ดูซิเราจะได้แร่เหล็กขนาดไหนกันเชียวแล้วบวกกับที่ขุดเนี่ยขุดเร็วมากนะครับผมบอกเลยเพลินนะฮะ โอ้ยตรงนี้เป็นเหมืองร้างด้วยเหรอโอ้โหมันจะโหดเกินไปแล้ว เจอเพชรด้วยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนจะไม่มี fortune หรือเปล่าวะที่ขุดเราไม่น่ามีครับแต่ไม่เป็นไรขุดไปเถอะเพชรยังไงก็ได้มาเยอะอยู่แล้วอะได้เท่าไหร่นะ1นะครับผม2 3 4นะครับได้มา4ก็ใช้ได้อยู่นะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมหาได้ชุดหนึ่งแล้วนะครับก็คือกะว่าจะขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเราคงใช้แค่ประมาณนี้แหละผมจะทำเป็นวิวเฉยๆไงนี่โอ้โหแต่มันใหญ่จริงนะเนี่ย <laughs> เป็นเหมือน2เลวีนรวมกันเลยฮะปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเหมือนเห็นอะไรแปลกๆครับเอ้ย dungeon ใต้น้ำก็มากับเขาด้วยว่ะแบบนี้ผมก็เข้าไปฟาร์มทองข้างในสบายแล้วดิไม่บางทีก็ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะมันก็โตเองตามหมู่บ้านอะดีแล้วที่ผมตามหาหมู่บ้านตั้งแต่ตอนแรกเลยเราก็จะเจาะเข้าไปข้างในเลยนะฮะอุ้ยพังแล้วมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องโดน สถานะขุดช้าด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมโดนเหรอโดนได้ไงอะมันเกิดเหรอโอ้โหเซ็งเลยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมค่อยเตรียมนมเข้ามาก็ได้ตอนนี้ก็ออกมาปกติก่อนนะครับเฮ้ยผมได้ยินเสียง guardian ว่ะแสดงว่ามันยังเกิดได้อยู่นี่ว่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องหาทางออกให้ได้นะครับเพราะผมติดสถานะนี้4 นาทีเลยนะไม่เดี๋ยวผมมีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนี่ว่ะผมปลูกต่อเลยแล้วกันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นครับปลูกไป stronghold แหล่งที่2โผล่มาแล้วโอ้โหแล้วผมจะออกได้ไหมเนี่ยช่วยไม่ได้แฮะต้องขุดด้วยความเร็วเท่านี้แล้วแหละ ปึ๊บได้แล้วต้องหาทางหนีแล้วครับจังหวะนี้จะมีทางออกให้เราไหมเนี่ยมีทางออกให้สำหรับคนอย่างผมไหมฮะโอ้โหเจอห้องนี้แล้วผมหมั่นไส้ว่ะขอข้ามทีนึงดิเพราะเอง ทำไมทำแบบนี้ใช้ดาบนี้เลยละกันนะฮะติดไฟด้วย แขนมันแขนนะฮะโอ้ตอนนี้เหมือน dungeon มันซ้อนกันมั่วเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรืออันนี้ก็เป็น stronghold แล้วมันก็บวกกับปราสาทใต้น้ำอีกโอ้โหเอาว่าเดี๋ยวผมยืนรอสักแป๊บแล้วกันระหว่างนี้ผมก็เผาอะไรรอดีกว่าผมลืมไปเลยนะฮะมันเผารอได้นี่หว่าโอเคสถานะหมดพอดีนะครับเดี๋ยวลองขุดกันเลยดีกว่ารวยแล้วครับผมอย่างน้อยก็ได้บล็อกทองมาระดับหนึ่งเลยนะครับดูซิได้เท่าไหร่ชุดก็กว่านะครับก็เดี๋ยวจะไปแลกกับ piglin เนาะส่วน stronghold นี้นี่ยังไงดีเนี่ยปล่อยมันไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ก็นี่ขุดเป็นทางออกไปเลยผมตรงนี้ ง่ายดีโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราน่าจะทำ anvil ได้แล้วนะครับ anvil กันเลยครับผมอยากจะลองตีบวกของซะหน่อยนะเวลมี12ไม่รู้พอป่ะวางไปฮะ อ๋ออย่างแรกดาบ2อันนี้ต้องใช้14นะครับก็เกือบได้แล้วนี่หว่าอันนี้ดูไว้เฉยนะแล้วก็ทีนี้เป็นกางเกงเรานะครับกางเกงอันนี้กางเกงเหมือนมันได้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ทิ้งไปเลยแล้วกันอันเนี้ยแต่ดาบเนี่ยรวมได้อยู่อีกนิดเดียวก็ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นขวานเพชรละกันเพราะว่าแบบเพชรมันเหลือนะฮะเพชรมันเหลือเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาเกาะเพชรจากEnd City อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นออกมากันเถอะนะมาครับคุณผู้ชมเราถึงเวลาลุ้นต่อแล้วฮะจะได้เป็นอะไรครับผมหมู่บ้านนี่หว่าสภาพนี้ต้องคลานออกมาฮะโดนหมู่บ้านทับไม่ทับเราอย่างเงี้ยไม่น่ารักเลยนะผมเอาต่อเลยแล้วกันตรงเนี้ยจัดมาดีครับผมฟืบอ๋อเป็นบ้านอันนี้ไม่เอานะครับไม่เอายังไม่ยอมแพ้ผมต้องได้เรือนี้มาแล้วอุ้ยไอ้ซอมบี้เด็กเวรไม่เอาดีไม่เอาดีโดนดาบติดไฟเข้าไปเป็นไงอ่ะอ๋อก็ต้องคลานออกมาครับสภาพมันดูทุเรศจังวะเนี่ยมาได้เวลาฟาร์มของแล้วขอเกาะเพชรหน่อยนะอันนี้คือแบบคาดหวังเลยเนี่ยเกาะเพชรเนี่ย ต้องได้แล้วแหละ เอาทองมาก่อนแล้วกัน ก็โอเคก็โอเคมันจะมีตรงนี้ให้ขึ้นอีกนะครับผมโอ้โหมันดูแบบมันดูงงๆเหมือนกันนะมันแบบเยอะอะ End City มันเยอะอะมาครับคุณผู้ชมขุดขึ้นง่ายกว่านะครับแล้วก็วางอุดคืนไปละกันไหนดูดิ ไม่โอ้คุณผู้ชมไม่ได้เกาะตรงตัวเลยวะเนี่ยผมแล้ว so sad เลยไม่เป็นไรผมจะปลูกข้างบนต่อเลยฮะเอ้ยแต่ผมไม่ได้เอาดินมานี่หว่าเพราะฉะนั้นอ้าวมีเรือเหรอมีเรือก็จัดดิสองกล่องนี้ต้องได้แล้วแหละ ดาบเหมือนเดิมเลยนะฮะได้ดาบเหมือนเดิมเลยส่วนอันนี้ก็โอ้รวยทองอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะไม่ได้เกาะตรงตัวเหรอแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้จริงก็เดี๋ยวค่อยทำเป็นเกาะเพชรปกติก็ได้พอจะลงทีไรมีประเด็นทุกทีครับลงยากนะมันขึ้นมาสูงอ่ะผมก็ใช้วิธีการขุดลงแบบ easy style นะฮะแต่เรายังไม่เจอ Nether Fortress เลยอ่ะผมจะหา base ด้วยไงเพราะว่าเราก็ต้องสุ่มหาจนกว่าจะเจอNether Fortress นะครับเฮ้ยลงน้ำลงน้ำโอเคตอนนี้ผมสงสัยแล้วมันจะได้ของเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันดูแบบได้เหมือนได้อะไรเหมือนเดิมเลยอะแล้ว2กล่องนี้ล่ะฮะได้ของเหมือนเดิมหรือเปล่านะ มันผมว่ามันเป๊ะเกินไปละของที่ได้เนี่ยเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเรามาเฮ้ยเรือเหรอเรือก็น่าจะเหมือนเดิมใช่ไหมแต่รู้สึกอยากไปจังเลยต่อไปเรือแป๊บหนึ่งนะครับไหนดูหน่อยซิได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เป๊ะครับผมเป๊ะอย่างกับจับวางเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาแร่เพชรมาทำเป็นแบบ sharpness 1เนี่ยแล้วค่อยๆตีบวกเข้าไปอะไรอย่างงี้ก็ได้มั้งเพราะว่าตีบวกนี้เดี๋ยวมันเปลืองนะครับก็เดี๋ยวขอขุด obsidian แป๊บนะเพราะว่าจะได้แบบทำไป Nether นะ โอเคขุดมา13น่าจะพอแล้วเนาะแต่แบบจริงๆอยากจะเผื่อแบบขากลับที่แบบว่าไม่ได้กลับทางเดิมด้วยอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเอาให้ได้20แล้วกันฮะอ่ะ20แล้วเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่านะครับโอเคโดดเลยครับผมจังหวะนี้ขอให้แม่นๆแล้วกันนะฟืบ ผมจะหา Nether Fortress ให้เจอให้ได้ฮะ โอ้ยมาถึงก็มาเลยโอ้โหเหมือนแบบมันรู้อะว่าเราต้องการอะเจาะเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะโอเคมาหา spawner blaze กันดีกว่าส่วนของจากกล่องจากที่นี่เนี่ยแบบผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะถ้าเทียบกับ End City แล้วอะอันนี้มีไหมนะ spawner blaze เนี่ยถ้าไม่มีผมต้องหาเพิ่มนะฮะ เจอแล้วโอเคอันนี้มีอยู่นะครับกินก่อนแป๊บนึงมา blaze เราพร้อมสู้นายแล้วพอลองมองแบบนี้มันก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย End City 3-4 ที่รวมกันเลยฮะเดี๋ยวนะหรือว่าตอนนี้มันไม่เกิดเหรอค่อยดูอีกทีแล้วกันตอนนี้เนี่ยผมอยากจะไปแลกของกับ Piglin นะครับเพราะว่าอยากจะเตรียม Ender Pearl ไว้แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิ้งของอะไรแป๊บนึงผมอยาก craft แอปเปิลทองว่ะน่าจะได้อยู่นะฟืบอ่ะแค่ชุดเดียวนี่ก็น่าจะได้นะ trade กับ Piglin เนี่ยเรามา craft ประตูกันเลยดีกว่าครับ โอเคพร้อมแล้วผม let's go ไปกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวทิ้งอันนี้ขวานอันนี้ไม่เอานะครับขวานทองนี่ก็โอเคไม่เอา มาแล้วอ่ะอยากเจอปราสาทของ Piglin ว่ะเอ้ยเดี๋ยวเราเจอเป้าหมายแล้วฮะ1 EA เดี๋ยวผมเตรียมขุดหลุมดัก Piglin เลยดีกว่า ทำหลุมไว้แบบนี้ครับลงไป Piglin ลงไป นี่ Piglin มันฉลาดอยู่แล้วนะครับนี่ไงแก๊ง Piglin มาดีก็มาดีมาเลยมาเลยโอเคคุณผู้ชมผมหลอกล่อมาได้แล้วฮะจังหวะนี้ก็ให้มันลงไปนี่ครับผมลงไปเลยนี่เฮ้ยตัวนี้ไม่ลงตัวนี้ไม่ลงลงแล้วนะครับส่วนนี่ไงผมเราก็มาฟาร์มเวลตรงนี้กันด้วยเวล14แล้วเราก็จะแลกไปเลยผมจังหวะนี้แค่4ตัวนี้น่าจะได้แล้วแหละนะครับแล้วก็ตีบวกดาบกันเลยดีกว่า14เลเวลนะครับจัดไปคุณผู้ชมฮะตอนนี้มี Piglin เพิ่มมาครับผมจังหวะนี้ก็ต้องโยนมันลงไปนี่แล้วผมลงไปเลยเพื่อนลงไปหาเพื่อนนะ นั่นแหละลงไปลงไปลงไปไปมาท้องก็ไม่พอเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมผมดันประมาทไปซะได้เดี๋ยวผมค่อยกลับมาดีกว่าเนาะกลับมาแลกต่อขอไปหาทองมาแลกก่อนแล้วกันมาผมปาร์คชาวไร่ฮะภาคต่อมาอุ้ยเรือไม่เอาเรือไม่เอาขอของดีด้วยนะครับโอ้อันนี้ได้ทองด้วยว่ะจังหวะนี้เอ้ยผมต้องฆ่าไอ้นี่ก่อน ผมต้องฆ่ามันให้ตายนะฮะ อ่ะผมไม่โดนสถานะแล้วได้ทองมาแลกแล้วครับผม แปลกเหมือนกันนะคุณผู้ชมไอ้เจ้า plugin นี้เนี่ยพอเราต้องการอะไรมันก็จะได้อันนั้นเลยอะไม่รู้ทางออกก็แค่ขุดออกไปครับผมตอนนี้ไม่ยากเลยนะฮะเอาล่ะกลับไปแลกต่อเลยดีกว่าจังหวะนี้หวังว่าจะยังไม่หายไปนะยังอยู่ครับผมพวก Piglin นี่เอาบล็อกอันนี้มาวางเล่นด้วยเฮ้ย Ender Pearl อย่างดีเลยตอนนี้ผมมีอยู่6นะครับหาเพิ่มต่อมาเรามีทองมาให้นายแล้วเอ้ยเดี๋ยวทองผมไม่ได้เก็บมาเหรอเอากลับไปเอาแป๊บเนี่ยดีนะที่เราขุดเป็นทางเอาไว้ครับผมจะได้จำได้นี่ไงโหดีนะยังอยู่ยากันไฟโยนทิ้งไปซะหน่อยแล้วกัน Piglin เรามาหานายแล้วแห่กลับมาพร้อมกับทองจำนวนมหาศาลนะครับโหเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาผมโยนไปเป็นชุดอะเอาไปเลยโหคุณผู้ชม Ender Pearl อย่างเยอะนะครับตอนนี้แต่ผมแบบตอนแรกคิดว่าจะทำเผื่อแต่ว่าไม่ต้องนี่หว่าเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเผื่อแบบตามหาไงคือตอนนี้เราเจอ stronghold แล้วครับอันนี้ก็ไปใช้งานได้เลยนะครับทีนี้ก็บอกลา Piglin เลยแล้วกันเนาะเอาลูกธนูนี้มาใช้นะครับที่เหลือก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันไปคุณผู้ชมว่าจะกลับแล้วกลับโลกเรากันดีกว่านะฮะเฮ้ยไอตัวนี้เดี๋ยวอย่านะอย่านะโอเคกลับมาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราผมว่าผมจะต้องหา TNT แล้วผมรู้สึกธนูผมแบบไม่น่าได้ทำธนูดีๆอ่ะน่าจะได้ใช้ TNT แบบทำ damage มากกว่าฮะไปเว้ยปาร์คชาวไร่ต่อฮะต้องมาแล้วพีระมิดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นป้อมปราการใน Nether นะครับชื่ออะไรนะบัสตันบัสเตียนหรืออะไรสักอย่างอ่ะจ่อเข้าไปเลยละกันเดี๋ยวดูดิมีของอะไรให้เราเปล่าอย่างแรกก็ทองนะครับโหรวยทองว่ะมาเอามา craft กับแอปเปิลก็โอเคอยู่โอเคตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีทองเพิ่มแล้วครับ Netherite โอเคอย่างน้อยเราจะได้ทำแบบอุปกรณ์ Netherite ได้อยู่หากล่องกันต่อด้วยเอาล่ะเจอกล่องเพิ่มแล้วนะฮะ ไม่โดนใจเลยโอเคเหมือนจะมีกล่องนะครับปึ๊บว่าไง bone block ก็ไม่จำเป็นนะตอนนี้ผมก็มี bone meal เยอะอยู่นะครับงั้นก็คงไม่มีอะไรต้องเอาละ ออกไปดีกว่าครับผม <laughs> ออกไปดีกว่าเพราะผมตั้งใจจะหาพีระมิดอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูก่อนมันตีบวกได้เลยปะแบบนี้ได้ครับผมอย่างน้อยดาบก็แรงเหมือนกันนะใช้ดาบสู้ได้อยู่ใช้เป็นดาบกับ TNT แล้วกันรอบนี้ธนูผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะอาจจะแค่แบบเอาไว้ยิงทำลายอะไรอย่างงี้มั้งเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมตอนนี้ผมสร้างอะไรขึ้นมาวะเนี่ยต้องหาทางออกก่อนละแมนชั่นนะฮะเจอแมนชั่นว่ะคุณผู้ชมเข้าไปสำรวจสักหน่อยละกันไหนๆก็เจอแล้วจังหวะนี้เนี่ยขุดขึ้นไปน่าจะง่ายกว่านะก็จัดการเลยผมบนนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับมี1กล่องฮะปึ๊บ ไม่ถ้าเราจะไม่ได้ฆ่า Evoker เนี่ยก็ไม่น่าจะมีความสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับฉะนั้นออกมาดีกว่าเนาะว่ะตอนนี้เดี๋ยวเราหา blaze กันดีกว่าเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนแล้วเพราะว่า blaze น่าจะเกิดแล้วนะยังไง spawner blaze น่าจะเกิดนะมาเกิดแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ดาบผมมันมี looting 1พอดีนะครับก็น่าจะหาได้อยู่เดี๋ยว craft แอปเปิลทองกันหน่อยละกันไหนๆก็เวลาเหลือนะครับโอเคแอปเปิลทอง13ลูกนะครับถือว่าเยี่ยมไปเลยจริงๆ craft ได้กว่านี้อีกนะเนี่ยบล็อกทองมันเยอะจัดเลยนะฮะปึ๊บได้มา6แท่งแล้วครับถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาอีกนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ยมาโอ้โหมาหลายตัวเลยว่ะมาจังหวะนี้ขอฟาร์มหน่อยละกันเพื่อน มา10แท่งครับผม <laughs> เกินพอละหนีกันเลยดีกว่าจังหวะนี้เราก็ต้องตามหาของที่เราต้องการละโหแถวนี้มันดูวุ่นวายไปหมดเลยนะครับแบบ dungeon เต็มไปหมดเลยโอเคครับผู้ชมผมแวะมาเอาของจากตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับอ๋อต้องการเพชรอะน่าจะอยู่อีกที่หนึ่งขอเพชรหน่อยนะครับ พอดีเราก็ต้องการเอามา craft ของอะนะโอเคอย่างน้อยก็ได้เพชรมา craft ชุดเกราะตรงตัวได้แล้วนะครับที่เหลือก็ผมรู้สึกความหวังที่จะเจอพีระมิดนี่มันแบบน้อยมากเลยนะเอาว่าเดี๋ยวผมอยาก craft ไอ้นี่ไปก่อนเลย craft Eye of Ender ไปก่อนเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมหลังจากที่หามาสักพักเนี่ยรู้สึกแบบไร้วี่แววมากๆที่จะเจอนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เตรียมของประมาณนี้แหละนะครับผมอาจจะหาแอปเปิลเพิ่มอะไรเงี้ยว่าคุณผู้ชมผมลองหาของจากห้องหนังสือพวกนี้ดีกว่าเผื่อแบบได้อะไรมาตีกับธนูนะครับไหนดูซิมีอะไรโอ้ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าเฮ้ยประเด็นคือ dungeon ที่มันสร้างเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม <laughs> แสดงว่าถ้าผมอันนี้มันไม่ได้อะไรดีเนี่ยอันนี้ได้ power 3 มาก่อนแต่แบบผมกลัวว่า stronghold อื่นก็จะเป็นเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรลองดูก่อนก็ได้อันนี้คือ stronghold แรกนะครับต่อไปอันนั้นผู้ชมมันมี2ที่เลยว่ะ <laughs> จังหวะนี้ต้องฟาร์มแล้วโอเคฮะอันนี้แบบคล้ายๆอันเดิมเลยเนี่ยแสดงว่าของก็น่าจะเหมือนเดิมแหละแต่อย่างน้อยเอาไปตีบวกรวมกันได้ครับ power 3 รวมกันก็เป็น power 4 ก็แรงอยู่นะอันนี้เนี่ยขอให้มันไม่เหมือนกันนะโอเคปึ๊บ ชัดเจนนะผม <laughs> เหมือนกันนะมันเหมือนกันโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงธนูเหรอผมทำธนูใหม่เลยดีกว่าเนาะครับธนูอันใหม่ไปนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวตีบวกกันธนูอันนี้ใส่ power 3 เข้าไปครับผมรวมเป็น power 4 นะครับธนูนี่แหละเดี๋ยวไปสู้แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวทำเป็นทองเดี๋ยวพอละว่าจะลองหาจากกล่องในหมู่บ้านนะครับน่าจะหาได้อยู่แหละนี่ไงบ้านบนนี้มันต้องมีมั่งแหละปึ๊บแอปเปิลนะครับผม6ลูกอันนี้น่าจะพอแล้วนะครับผม6ลูกนี้ ตอนนี้เนี่ยผมจำเป็นจะต้องทิ้งอันนี้อันนี้นี่ก็ทิ้งไปนะครับเดี๋ยวทำเกราะตรงตัวซะหน่อย8อันน่าจะพอดีนะฟืบจัดมาผม ดีอยู่ดีอยู่จริงๆเราเข้าไปหา netherite จากอันนี้ได้อยู่มั้งผมว่าแต่ก่อนอื่นก็แอปเปิลทองก่อนครับเผื่อเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ย ปึ๊บ21ลูกโอเคพอละนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในนั้นนะครับมาตรงนี้อ่ะฮะบล็อกทองไม่ต้องการและเอาแค่กล่องพอนี่ผมจะทำกล่องตรงตัวเป็น netherite แล้วก็เหมือนจะมีอีกที่หนึ่งนะเอาต่อเลยละกันคุณผู้ชมฮะเหมือนผมจะจำผิดนะครับเหมือนมันจะมีแค่2ที่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำ กล่องตรงตัวเป็น netherite นะครับผมโอเคทีนี้ก็อุ่นใจขึ้นแล้วต่อไปครับผมถึงเวลาแห่งความจริงละ seed นี่ทิ้งไปเลยแล้วกันอันนี้ผมคงไม่ไปสร้างแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขุดบล็อกดินเก็บไว้ใช้ในการต่ออะไรพวกนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์อยู่แค่ประมาณนี้น่าจะพอมาเดี๋ยวเราเข้าไปหาตอนนี้ก็หาประตู DN ครับผมไหนดูซิ stronghold นี้จะหายากหรือเปล่านะฮะบรรยากาศก็คล้ายเดิมนะเพิ่มเติมคือมองเห็นโลกข้างนอกด้วยนะครับผมตรงนี้มีกล่องนะครับผมมี Ender Pearl งั้นเหรอพกติดตัวไว้หน่อยละกันคงไม่เสียหลายอะไรนะฮะแล้วกล่องตรงนี้ล่ะฟึบขนมปังครับผม <laughs> ขนมปังไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่นะตรงนี้ทางมันขาดงั้นช่างมันกลับมาทางนี้นะครับผมเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเอ้ยเดี๋ยวมี creeper ด้วยเหรอ <laughs> เอ็งยึดของที่นี่เหรอเพื่อน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าแปลว่าลองวางดูนะครับเอ้ย silverfish มันก่อกวนเกินนะฮะนี่ยางสดมันให้หมดครับผมจังหวะนี้มาไหนลองวางดูเด้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ครับผมมา เป็นครั้งแรกเลยที่เป็น เอ้ยเดี๋ยวผมโยนเข้าไปเลยดีกว่าปึ๊บนี่ เป็นครั้งแรกนะครับที่เป็น stronghold ที่แบบไม่ได้หาเองอ่ะคือแบบเหมือนเราเสกขึ้นมา stronghold เนี่ยเอาเป็นว่าเรามาไล่ทำลายเสาเลยดีกว่าครับผม ธนูผมไม่มี unbreaking ด้วยนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่า ต้องอาศัยความแม่นและยิงให้น้อยๆนะครับปึ๊บจริงๆผมก็ยิงธนูแม่นอยู่แหละผมว่าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไล่ยิงอันต่ำๆก่อนนะครับจะได้ง่ายเจ็บไปดีหนึ่งทีแล้วก็อันนี้เราต้องเล็งมุมนิดนึงนะ ยากอยู่นะอันนี้เอาจริงอ้าวได้อยู่ได้อยู่อันโน้นครับ <laughs> ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าลองยิงไปก่อน อุ้ยไกลไปไกลไปไม่ได้เฮ้ยได้แล้วเจ็บครับผมมีเจ็บแล้วก็บนนี้โดนหรือเปล่านะ เอาละเรามาเล็งมุมตรงนี้ดีกว่าน่าจะโดนนะครับนี่วันนี้แม่นเฉยเลยว่ะไอ้ตรงมุมเนี่ยปกติผมยิงไม่ค่อยโดนหรอกโอเคเพื่อความง่ายนะครับผมเลยต่อขึ้นมาเหลืออันไหนนะอันนี้นะครับต่อขึ้นมาแล้วจะยิงโดนอยู่แหละ แล้วก็อันนี้ ยิงให้มันย้อยๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผมต่อขึ้นมานะครับเพราะว่ารู้สึกยิงไม่โดนนะมันสูงไปหน่อย โอเคมายิงอัดเข้าไปครับระเบิด ทีนี้เอาไงต่อเดี๋ยวเนี่ยลงไปด้วยอันนี้แล้วกันนะครับเร็วจัด ยิงอัดเลยแล้วกันตอนนี้ผมน่าจะยิงหมดแล้วปะผมจำไม่ได้เสาอ่ะยิงหมดแล้วฮะจังหวะนี้ก็ยิงอัด Ender Dragon เข้าไปแล้วกันนะฮะ ดูจากสภาพเหมือนมันจะวนมาตรงนี้แล้วนะครับผม ขอกินเตรียมไว้แป๊บหนึ่งเฮ้ยเอาไงวะเอาไงวะ ก็มาดิผมตีหัวมันเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยตีหัวปุ๊บบินออกเลยเหรอ ยิงอัดเข้ามาอย่างนี้แล้วกันอันนี้แบบง่ายอยู่เพราะมันอยู่ใกล้นะครับ ปึ๊บเอาไปดิเอาไปดิเจ็บนะเจ็บนะ อันนี้น่าจะเป็นวิธีต่อสู้ที่แบบ basic สุดๆแล้วฮะเพราะว่าแบบผมมีของแค่นี้ไง ของมันมีจำกัดนะครับปึ๊บ วนกลับมาตรงกลางดีกว่าน้องจะได้ตบกับพี่ เอาล่ะเหมือนมันจะบวนแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ยิงธนูอัดไปก่อนแล้วกัน พอลงล่างก็ตบหัวมันเหมือนเดิมฮะ ไหนหันหน้าด้านไหนด้านนี้เหรอตบหัวผม ตบหน้าสะบัดไปเด้ มา Ender Dragon มาดิครับมาดิครับฮะเอาไงเอาไง อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโกงเกินมีการพ่นอย่างงี้ หมั่นไส้ว่ะตบหน้ามาหน่อย อุ้ยบินขึ้นมานะครับเอาไงอะเอาไงอะยิงใส่ไปดิเฮ้ยอาจจะตายก็ได้นะเนี่ย อุ้ยช็อตนี้ต้องตายแล้วครับ เอ้ยโดนทุกนัด one shot one kill ไหมอะ โอ้โหนึกว่าโปรล็อกเป้านะครับนัดสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ใช้ได้นะใช้ได้อยู่นะบินให้เสร็จบินให้เสร็จเพื่อน เรียบร้อยนะครับเฮ้ยแต่ว่าประตูตรงนี้มันแปลกๆนะ <laughs> มันเหมือนแบบมันโดนอันนี้ทับอะไรอย่างเงี้ย อ๋อหอมาเรียบร้อยครับผม Ender Pearl หรือว่า Ender Dragon มันฆ่าวะเอาเป็นว่ากลับดีกว่าครับผมปึ๊บ เราไปโผล่ที่ไหนนะอ๋อตรงนี้นะครับจุดเริ่มต้นมาไหนๆก็ไหนๆแล้วผมอยากลองสร้าง dungeon อันสุดท้ายครับอยากรู้มันจะให้อะไรเรานะครับในตอนจบไหนดูซิเราจะได้อะไรนะครับปึ๊บ โอ้โหหมู่บ้านอันนี้หมู่บ้านนะครับโอเคจบกับหมู่บ้านแล้วกันนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยลิงก์โหลดไม่มีให้แต่มีลิงก์ให้ไปซื้อนะเพราะผมซื้อมาก็ลองไปดูก็ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ